รับซื้อเหรียญสิบบาทหาง่ายๆดูแค่พศรับซื้อทันที หนึ่งพัน บาท จะเป็นพศอะไรดูกันในคลิปนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ByAonChannel นะครับ รับซื้อเหรียญแล้วก็พระเครื่องทั่วไปนะนะครับ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาอัปเดตนะครับเหรียญที่ผมรับซื้อนะครับ ก็คือเหรียญสิบบาทนะที่แบบหาง่ายๆนะครับ ดูแค่พศรับซื้อทันทีนะ เดี๋ยวเรามาดูกันแล้วกันนะครับ ว่าเป็นพศอะไรนะครับ ก่อนที่จะไปดูกันนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับ ชอบคลิปผมนะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ส่วนช่องทางการติดต่อนะครับ ผมก็จะให้ไว้เลยนะ ผมก็จะขึ้นที่บนหน้าจอไว้เลยนะครับ ก็สแกนมาได้นะ ส่งรูปภาพมาได้ หรือแอดมาพูดคุยกันได้นะครับ หรือไม่ก็จะโทรติดต่อผมก็ได้นะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สาม สี่ หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า หก นะครับ ศูนย์ แปด สี่ สาม สี่ หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า หก นะ ถ้าคุณมีเหรียญนะครับ หรือมีพระเครื่องต้องการจะขายเนี่ย คุณโทรมาได้นะครับ คุณโทรมาได้นะ นะครับ ก็มีหลายช่องทางให้ติดต่อได้นะ ติดต่อได้จริงนะครับ รับซื้อจริง ไม่ใช่มิจฉาชีพนะครับ แล้วก็ ถ้าคุณจะขายของให้ผมนะครับ คุณจะไม่ต้องมาจ่ายเงินให้ผมนะ ไม่มีไปเรียกรับเก็บเงินก่อนนะครับ ไม่มีไปขอเงินก่อนที่ใครทั้งนั้นนะครับ มีแต่ผมจะจ่ายเงินให้กับคุณนะ จำไว้เลยนะ ถ้าเป็นมิจฉาชีพเนี่ยเขาจะเรียกรับเงินก่อนนะครับ แต่อย่างผมเนี่ยรับซื้อจริงนะ คุณไม่ต้องมาจ่ายเงินให้ผมนะ มีแต่ผมต้องไปจ่ายเงินให้คุณเท่านั้นนะครับ อันนี้โอเคนะ เคลียร์นะครับ ก่อนที่เราจะไปดูเหรียญที่ผมรับซื้อกันนะ ผมก็จะจะมาตอบคำถามให้ก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่ามีเพื่อนๆนะครับ หลายๆคนส่งเหรียญมาถามผมนะ ผมก็มาตอบให้ในคลิปเลยนะครับ เหรียญที่ผมถืออยู่ในตอนนี้นะครับ ในมือเนี่ยก็คือเหรียญแบบนี้นะ เหรียญที่มีคนส่งรูปมาถามว่าผมรับซื้อหรือเปล่านะครับ นี่ก็คือเหรียญมีเรือนะครับ เหรียญมีเรือ เรือยังไงครับ ก็เรืออย่างเงี้ยนะครับ มีเรือนะครับที่ชาวบ้านเขาบอกกันนะ ที่คนทั่วๆไปเขาบอกกันว่าเหรียญมีเรือนะครับ ก็คือเหรียญที่มันมีเนื้อเกินอย่างเงี้ยนะครับ เนื้อเกินอยู่ตรงตรงแม่น้ำเขาเลยเรียกว่าเรือนะครับ ซึ่งเหรียญแบบนี้นะครับ ถามว่ามีคนเล่นไหมก็มีนะครับ เฉพาะกลุ่มนะ ก็มีเฉพาะกลุ่มนะ แต่ถามว่าสากลนิยมไหมก็ยังนะครับ อย่างเงี้ยนะครับ แบบเนี้ย เนี่ยมีเนื้อเกินอย่างเงี้ยเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เหรียญแบบนี้นะ ตอนนี้ผมไม่ได้รับซื้อนะ ผมย้ำไว้เลยว่าตอนนี้ยังไม่ได้รับซื้อนะครับ อ่า นอกจากว่าผมจะมีออเดอร์นะครับ มีลูกค้าสั่งมาให้หาอะไรเงี้ย ผมถึงจะรับซื้อนะ แต่ถ้าเป็นปกติทั่วไปเนี่ย ผมจะไม่รับซื้อนะ ถ้ามีออเดอร์จริงๆเนี่ย ผมถึงจะรับแล้วผมถึงมาทำคลิปบอกอีกทีนึงนะครับ สำหรับเหรียญที่เป็นเนื้อเกินอย่างนี้นะ นะครับ ก็คือเหรียญที่เขาบอกว่าเหรียญมีเรือ เหรียญมีเรืออะไรนั่นเองนะครับ นี่นะครับ นี่ อันนี้ก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ อีกตัวอย่างหนึ่งนะ ก็คือมีเรืออย่างนี้นะครับ แต่ถ้าจะให้ผมพิจารณารับซื้อจริงๆอ่ะ เนื้อเกินมันต้องใหญ่ๆจริงๆนะ ผมถึงจะพิจารณารับซื้อนะครับ แต่ถ้าเล็กๆอย่างเงี้ยนะครับ ตอนนี้ไม่ได้รับนะ นะครับ อันนี้มาแจ้งข่าวไว้เลย ถ้าจะให้ผมพิจารณารับซื้อเนี่ย มันต้องเป็นเนื้อเกินใหญ่ๆนะครับ ชัดๆเลยนะครับ เออ แต่ถ้าเล็กๆอย่างนี้ยังนะครับ ยังไม่รับนะ นะครับ อันนี้ก็มาบอกให้ก่อนนะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยนะครับ จะขายของผมนะ ก็รบกวนฟังคลิปให้จบนะครับ จะได้เข้าใจนะนะครับ จะได้ขายได้จริง เพราะว่าคลิปผมมันไม่ได้นานเลยนะครับ ประมาณสิบนาทีนิดๆนะครับ ไม่ได้นานเลยนะครับ จะได้เข้าใจนะ จะได้ไม่ต้องเสียเวลากันนะนะครับ เดี๋ยวไปดูกันต่อที่เหรียญต่อไปนะครับ เหรียญต่อไปเนี่ยก็เป็นมาอัปเดตให้เหมือนกันนะครับ เหรียญต่อไปนะ ก็เป็นเหรียญสิบรุ่นเก่าเหมือนกันนะ เป็นเหรียญสิบของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ เป็นเหรียญสิบของในหลวงรัชกาลที่เก้านะ ก็เป็นเหรียญแบบนี้นะครับ เหรียญแบบนี้นะ ที่มีคนเข้าใจผิดนะครับ คิดว่ามีราคารับซื้อนะครับ ก็คือเหรียญที่สระอูไม่มีนะครับ ตรงนี้เห็นปะนะครับ ตรงนี้ตรงคำว่าภูมิเนี่ยนะครับ จะมีสระอูอยู่ชัดๆใช่ไหม แต่อันเนี้ยสระอูหายบ้าง หายไปครึ่งนึงบ้าง เป็นเนื้อเป็นร่องบ้างอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งมีคนส่งรูปมาขายผมเยอะมากนะนะครับ ถามว่าผมรับซื้อไหมสระอูหายอะไรเงี้ย ผมบอกไว้เลยว่าผมไม่ได้รับซื้อ และผมก็ไม่เคยรับซื้อด้วยนะครับ สำหรับเหรียญที่เป็นสระอูหายเงี้ยนะครับ เพราะว่าอะไรนะครับ เพราะว่ามันเจอได้เยอะมากนะครับ เจอได้เยอะมาก มันเป็นปกติเลยนะครับ มันไม่ได้พิเศษอะไรนะ เหรียญที่มีร่องอะไรเงี้ย อย่างเงี้ย ถ้าเป็นร่องปกติอย่างเงี้ย มันยังไม่มีคนเล่นกันนะครับ นอกจากเป็นที่มันเคลื่อนนะครับ เป็นเคลื่อน เป็นเนื้อเกิน เป็นนิกเกิลเกินเข้ามาเยอะๆ อะไรอย่างเงี้ย เขาถึงจะพิจารณารับซื้อนะ อันนั้นเขาเรียกว่าเหรียญไส้แตกนะครับ มันจะคนละแบบกันนะ เหรียญไส้แตกกับเหรียญที่เป็นร่องอย่างเงี้ย มันคนละแบบกันนะ เหรียญที่เป็นไส้แตกจริงอ่ะ มันจะมีนิกเกิลนะครับ เข้ามาในเนื้อทองเหลืองเยอะๆ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ จุดพิจารณาง่ายๆนะ เหรียญที่มันจะมีราคามันต้องเด่นชัดนะครับ ในตำหนินะครับ ในส่วนที่มัน error coin เนี่ย มันต้องชัดเจนนะ ถ้ามันไม่ชัดเจน ส่วนใหญ่เขาจะไม่ไม่เล่นกันนะครับ ไม่เล่นกันนะนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดูอีกตัวอย่างหนึ่งที่เป็นเหรียญที่ผมรับซื้อกันบ้างนะครับ เหรียญ Error Coin นะครับ ที่ผมรับซื้อนะครับ รับซื้อตลอดนะครับ ก็เป็นแบบนี้เลย รับซื้อประมาณนี้เลยนะนะครับ ก็คือนะครับ เหรียญที่เป็นพระเศียรเอียงนะครับ อย่างนี้นะ พระเศียรเอียงนะนะครับ เราดูดีๆนะครับ นี่ ถ้าเป็น Error Coin อย่างเงี้ย พระเศียรเอียงเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ย แบบประมาณ สิบห้า องศา ยี่สิบ องศาอย่างเงี้ย ผมก็รับซื้อนะครับ ไม่จำเป็นว่าต้องเป็นขวางหรือเป็นเหรียญพระเศียรตรงเลยนะครับ เหรียญพระเศียรเอียง พระเศียรขวาง พระเศียรตรง ผมรับซื้อหมดนะ ทุกพศนะครับ ทุกพศนะนะครับ สำหรับเหรียญสิบนะครับ สำหรับเหรียญสิบนะนะครับ เหรียญสิบแบบนี้นะ ถ้าเป็นพระเศียรเอียงอย่างนี้นะครับ ผมก็รับซื้อนะ ส่วนราคานะครับ ผมก็จะพิจารณาตามปีพศแล้วก็ความสวย แล้วก็ความที่มันเอียงเยอะเอียงน้อยครับ ราคามันมีได้หลายแบบมาก ถ้าเป็นเหรียญสวยๆเลย ยู เอ็น ซี เอียงเยอะๆ เป็นพระเศียรตรง อะไรเงี้ย ก็เป็นหลักพันนะครับ ก็เป็นหลักพันนะ แต่เราต้องดูว่าเป็นพศอะไรด้วยนะ ถ้าเป็นสมมุติเป็นพศที่มันหายากๆ เป็นพระเศียรตรงด้วย เป็นสภาพสวยด้วย สภาพ ยู เอ็น ซี เลย อะไรเงี้ย อันนั้นก็เป็นหลักพันขึ้นไปครับ แต่ถ้าเป็นเหรียญที่มันพศหาง่ายๆนะครับ แล้วก็ สภาพไม่สวยอะไรเงี้ยราคาก็จะถูกนะครับราคาก็จะถูกนะต้องพิจารณาตามสภาพแล้วก็พศเป็นหลักนะครับแล้วก็ความเอียงความตรงอะไรเงี้ยนะครับอันนี้เคลียร์ให้เข้าใจชัดเจนเลยนะครับว่าถ้าที่ผมรับเนี่ย Error Coin ตอนนี้ก็คือเป็นเหรียญพระเศียรเอียงพระเศียรตรงพระเศียรขวางนะครับแบบนี้เลยนะอันนี้ดูกันให้เข้าใจนะดูกันให้เข้าใจนะครับนะครับนี่ อันนี้เคลียร์นะเคลียร์นะครับเคลียร์นะ ต่อไปนะครับเราก็จะมาดูเหรียญที่ผมรับซื้อวันนี้บ้างครับก็เป็นเหรียญที่นะครับดูแค่พศรับซื้อทันทีนะในราคาสูงสุดนะครับเหรียญละ หนึ่งพัน บาทนะนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าเป็นเหรียญปีพศอะไรนะครับรับซื้อสูงสุดเหรียญละ หนึ่งพัน บาทนะฟังนะครับรับซื้อสูงสุดเหรียญละ หนึ่งพัน บาทนะนะครับเหรียญที่ผมรับซื้อนะครับต้องเป็นเหรียญปีนะครับสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดนะครับที่ดูแค่พศแล้วรับซื้อทันทีนะอันนี้ไม่ต้องมีตำหนิอะไรเลยนะครับดูแค่ว่าเป็นพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดเนี่ยผมก็รับเลยนะครับรับซื้อทันทีเลยนะส่วนราคาที่ผมรับซื้อนะครับถ้าเป็นเหรียญที่อยู่ในมือแบบนี้ผมรับซื้อที่เหรียญละห้าสิบบาทนะครับรับซื้อที่เหรียญละห้าสิบบาทนะนะครับ ราคาทั้งหมดขึ้นอยู่ที่สภาพความสวยงามนะครับของเหรียญนะ นะครับแต่ถ้าเป็นเหรียญสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ถ้าเป็นสภาพ ยู เอ็น ซี นะครับไม่ผ่านการใช้งานนะครับสภาพสวยๆเลยอยู่ในซองเดิมๆอยู่ในตลับเดิมๆอย่างเงี้ยนะครับผมจะรับซื้อที่เหรียญละ หนึ่งพัน บาทนะสำหรับปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับ แต่ถ้าสภาพแบบในมือผมเนี่ยรับซื้อเหรียญละห้าสิบบาทนะครับอันนี้ต้องเคลียร์นะถ้าผ่านการใช้ก็รับซื้อราคาตามสภาพนะครับตามสภาพนะนะครับแบบนี้ก็คือห้าสิบนะครับแต่ถ้าสภาพ ยู เอ็น ซี ใหม่ๆเลยก็เหรียญละ หนึ่งพัน นะนะครับถ้ามีก็ขายผมได้เลยนะผมรับซื้อจริงนะครับสำหรับปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นะนะครับ อืมนะครับผมรับซื้อราคาก็คือราคามาตรฐานนะครับราคามาตรฐานที่ร้านรับซื้อทั่วไปเขาก็รับกันประมาณนี้นะครับเพราะว่า อย่าลืมนะครับร้านรับซื้อก็ต้องมีกำไรนะนะครับ เพื่อนๆอาจจะมองว่าบางคนอาจจะแบบเฮ้ยทำไมคนนู้นคนนี้เขาซื้อขายกันได้เท่านู้นเท่านี้นะครับเราก็ลองเราก็ลองขายเองนะครับง่ายๆนะครับไม่ยากอยู่แล้วนะนะครับถ้าเรามีเวลาเราก็ลองโพสต์ขายดูนะครับสำหรับคนไหนที่แบบอยากได้ราคาอะไรเงี้ยแต่ถ้าคนไหนไม่มีเวลาก็แนะนำให้ขายกับร้านนะครับถ้าเรามีเยอะๆมีหลายๆเหรียญนะครับ อย่างเงี้ยมีหลายๆเหรียญอย่างเงี้ยเราไม่มีเวลาจะขายเราก็ส่งขายร้านเลยเพราะว่ามันได้เงินเร็วแล้วเราไม่ต้องเสียเวลาไปนั่งรอ ให้คนมาซื้ออะไรเงี้ยนะครับก็แล้วแต่ความสะดวกเลยไม่มีถูกไม่มีผิดนะครับไม่มีถูกไม่มีผิดนะนะครับอันนี้คือคำแนะนำนะนะครับก็ เผื่อบางคนไม่เข้าใจคิดว่าร้านต้องรับซื้อราคาสูงๆตามที่เขาไอ้นี่กันนะครับร้านก็ต้องมีกำไรนะถึงจะรับซื้อนะครับอันนี้เคลียร์ชัดเจนนะช่องผมพูดชัดเจนอยู่แล้วว่าเวลาผมรับซื้ออะไรเนี่ยผมต้องมีกำไรนะครับอืมกำไรมันไม่ได้เยอะหรอกครับนะครับซื้อเหรียญละห้าสิบบาทกำไรก็ไม่ได้เยอะหรอกนะครับเออนะ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ แต่ถ้าเป็น ยู เอ็น ซี นะครับ สภาพสวยๆ ผมจะรับซื้อเหรียญละ หนึ่งพัน บาท ย้ำนะครับ เหรียญละ หนึ่งพัน บาทนะสำหรับ สองห้าสี่หนึ่ง นะครับ เป็นแบบธรรมดาปกติทั่วไปเลยนะ ไม่ต้องเป็นพระเศียรเอียง พระเศียรตรง พระเศียรขวางอะไรทั้งนั้นนะครับ แต่ถ้าเป็นพระเศียรเอียง พระเศียรตรง พระเศียรขวางเนี่ย ราคามันก็จะแพงกว่านะครับ ราคามันก็จะแพงกว่านะ ขึ้นอยู่ที่สภาพนะครับ เป็นหลักเลยนะสำหรับปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด แบบนี้นะครับ นี่นะครับ ส่วนช่องทางการติดต่อนะครับ ช่องทางการติดต่อนะ ผมก็ขึ้นไว้แล้วนะ บนหน้าจอนะครับ ก็สแกนเข้ามาได้นะครับ หรือใครไม่สะดวกสแกนนะครับ ก็โทรมาได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สาม สี่ หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า หก นะครับ ศูนย์ แปด สี่ สาม สี่ หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า หก แต่อย่าโทรมาตอนดึกๆนะครับ เพราะว่ามีคนโทรมานะครับ ตีสอง ตีสาม ตีสี่นะครับ มีทุกวันนะครับ มีทุกวัน แต่ผมไม่ได้รับอยู่แล้ว เพราะว่าผมปิดเสียงนะครับ อืม นะ มีนะครับ มีนะ ก็โทรมาเวลาทำการนะครับ โทรมาเวลาทำการนะ นะครับ เวลาปกติทั่วไปนะ ผมก็จะรับนะครับ อ่า โอเคนะ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะ สำหรับเหรียญที่ผมรับซื้อวันนี้นะครับ สรุปนะครับ เหรียญที่ผมรับรับซื้อวันนี้นี่ก็คือเหรียญปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับ เหรียญสิบ บาทในหลวงรเก้านะ แบบเก่านะครับ เผื่อคนไหนที่ข้ามคลิปมาแล้วมาตอนท้ายๆนะครับ อันนี้คืออัปเดตเลยนะครับ เหรียญแบบนี้เลยนะครับ ที่รับซื้อวันนี้นะ ราคานะครับ ถ้าเป็นเหรียญผ่านการใช้งานรับซื้อเหรียญละ ห้าสิบ บาทนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นเหรียญ ยู เอ็น ซี นะครับ รับเหรียญละ หนึ่งพัน บาทนะครับ โอเคนะ ชัดเจนนะครับ ชัดเจนนะ นะครับ ก็ก่อนจะจากกันไปก็ขอแจ้งเตือนครับ ระวังมิจฉาชีพนะ เพื่อนๆ ระวังมิจฉาชีพนะ ว่าเพราะว่ามีหลายคนโดนนะ มิจฉาชีพนะครับ มิจฉาชีพก็จะให้เราออกใบรับรอง ให้เราเสียตังอะไรพวกนี้นะครับ ถ้าเป็นเพจไหนที่เขารับซื้อจริง เขาจะต้องติดต่อได้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ เขาจะไม่มาเรียกเก็บตังเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นขอค่าน้ำมัน ขอค่าออกเอกสาร ขอใบรับรองอะไรต่างๆเนี่ย ถ้าเพจไหนเขารับซื้อจริง เขาจะไม่มีมาเรียกเก็บในจุดนี้นะนะครับ ต้องบอกไว้ก่อนนะนะครับ อย่างผมเนี่ยไม่มีนะครับ ไปเรียกเก็บใครแน่นอนนะครับ ถ้าคนไหนเคยขายเหรียญ เคยขายพระให้ผมเนี่ย จะรู้นะครับว่าผมไม่เคยไปเรียกเก็บค่าน้ำมันนะครับ ค่าออกเอกสาร ค่าอะไรไม่มีทั้งนั้นนะครับ อ่า นะครับ อันนี้รับซื้อจริงนะ ผมรับซื้อทั้งเหรียญเก่านะครับ ทั้งพระเครื่องนะครับ เหมาพระบ้านนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีนะครับ อยากให้ไปดูที่บ้านก็โทรมาได้เลยนะครับ โทรมาได้เลยนะ นะครับ ศูนย์ แปด สี่ สาม สี่ หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า หก นะครับ ยินดีนะครับ ยินดีรับซื้อให้ราคาที่คุณพอใจนะ สำหรับเหรียญเก่าแล้วก็พระเครื่องอะไรเงี้ย พระบูชานะครับ ผมรับซื้อหมดนะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอขอบคุณและสวัสดีครับ